ครับตอนนี้อยู่เมื่อกี้เขาอยู่ เรือไฟอำเภอปลาปากครับเดินกันมานี่ยางมาประมาณจากประมาณ300 เมตร ตอนนี้มาอยู่กับ เรือไฟของอำเภอนาแกนะครับ วันนี้ทีมงานท่านกำนันจากอำเภอนาแกมาให้กำลังใจกันเยอะนะครับท่านกำนันวีระพงศ์จากตำบลหนองบ่อครับท่านกำนันไพสาโรจน์นะครับจากก้านเหลืองนะครับท่านกำนันสุรชาติพ่อคนวงจากวังยางมาให้กำลังใจท่านประธานแจ่มท่านณัฐเมธชัยวราโชติก็มาให้กำลังใจกันท่านผู้ใหญ่จากอำเภอปลาปากตำบลมหาชัยนะครับมาให้กำลังใจกันเพราะฉะนั้นทีมฮอดเรือไฟปลาปากมาให้กำลังใจหน้าแก่ครับ <laughs> ปีนี้ สิเอาแชมป์เพิ่นสิเอาแชมป์ของอันเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะคุยกับท่านกำนันไพโรจน์ผู้รับผิดชอบเรือนะครับว่าเราส่งเรือ ประเภทไหนอย่างไรเดี๋ยวจะให้ท่านกำนันไพโรจน์ มาเล่าให้ฟังนะครับ มื้อนี้มามอบ กาแฟน้ำดื่มนะครับให้กำลังใจกัน สร้างมาแล้วครับสร้างเขาแต่ว่าสร้างกิตติมศักดิ์เลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่าน สวัสดีครับท่านกำนัน ไพโรจน์ พิมพ์ขันธ์ครับดูเสื้ออ๋อกำนันชาญชัยคำจำปานะฮะเนี่ย
ครับครับ
ท่านกำนันเดี๋ยวถามนิดนึงครับมื้อนี้
ครับ
เรือหน้าแก่เขานี่ความยาวความสูงเท่าไหร่ครับนี่นะ
ความยาว60ครับความสูง19เมตร19 เมตร
19 เมตร
ครับ
ครับปีนี้เขาทรงประเภทไหนสวยงามสร้างสรรค์ความคิด เขาทรงประเภทไหนเป็นความคิดสร้างสรรค์เนาะ
ความคิดครับประเภทความคิด ครับ
ครับ เป้าหมายคือแชมป์
แชมป์ครับ
แชมป์ <laughs> บ่ต้องเห็นว่าทางปลาปากครับกำนันเว้าเองด้วยว่าแชมป์เนี่ย
ปีกายเสียแชมป์ให้ปาปากครับปีกาย
ปีนี้เสียแชมป์ขึ้น
เอาคืนครับปีนี้เอาคืนอะไรก็ต้องเอาคืน
เอาขึ้น ลงมือเฮ็ดเองนะครับท่านกำนันจากตำบลบ้านแก้งเฮาครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาเดี๋ยว ก่อนสิเอาแชมป์เดี๋ยว บ่อยากให้เว้าแห้งเพราะว่าปลาปากมันสอดแนมอยู่
<laughs> ก็เข้าใจบ่ให้ถามความลับได้จ้ะ <laughs> เทคนิคมีอย่างแล้ว
<laughs> ท่าน เดี๋ยวไป รับมอบอันนี้ให้ผม
ครับครับผมครับ
สักหน่อยนึงครับครับ โอ้แล้วมาตากแดดครับ รับมา ท่านกำนันนี่รถครับ เขาก็ยกอันนี้คนละอันสองอันกันพอได้รูปครับพอได้รูปมา ได้ยกซอยกัน ปีที่แล้วก็มาก็ท่านกำนันไพโรจน์พิมพ์ขันธ์นี่แหละครับเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเป็นหัวหน้าใหญ่ในการทำมอบให้ท่านกำนันปีนี้ก็ให้
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
โอเคครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมเรือ
ครับครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ทีมช่าง ทุกคนทุกท่านนะครับ
ครับครับครับขอบคุณทุกท่านนะครับผม
ครับก็ขอให้ ครับก็ขอให้ได้แชมป์เอาชนะปาปากนะครับ
<laughs>
อย่าลืมว่าปลาปากนะเขาเป็นแชมป์อยู่เด้อ
เออ มัน โอเค
โอ้ผมไปล็อบบี้ปอทนไปแล้ว
สุดยอดมาก อ่ะ ขึ้นร่มก่อนขึ้นร่มก่อน ครับ เข้าห่มก่อน
ขอร่มนะคะ
ไปล็อบบี้ปอทนแล้วบ่
เอาโอเคครับแค่นี้ก่อนขอบคุณครับเดี๋ยวต่อไปไปบางอย่างครับ
ปอทนน่ะล็อก
ครับ
เดี๋ยวไปวังยางต่อแล้วค่ะ
ครับครับบางอย่าง